สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้าพ้อกันในที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ามื้อนี้เดินทางเข้าป่าจ้าพิกัดป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าหลังจากเมื่อวานเฮาหยุดนะพอปามีเนาะ
ครับผมไปยามลีเนาะฝนตกครับ
แม่นจ้า มื้อนี้ก็เข้าป่าจ้าพี่น้องก็ไปลุ้นไปชมกับพ่อปามีกับแม่ปามีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมีเฮ็ดหยังให้เฮาเก็บแน่จ้าไปกันจ้า
ไปครับ หลังจากบ่ได้มามือหนึงเนาะ
จ้า
จักสิมีเฮ็ดหยังออกแน่แล้วครับเพราะว่าบ่ทันหูสนเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
ก็สินำเบิ่งเบิดสุเฮ็ดแล้วครับ
สิมานทำได้เนาะ
ครับผม
กอแดงจ้า ดอกกำลังงามจ้า อีกดอกจ้า
ได้บ่เนาะ
อืม ได้อยู่พอบ่มี
อ๋อยังแข็งยังขาวอยู่เนาะ
บ่ได้เข้าป่ามือหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
เข้าป่าแต่เช้าได้ยินเสียงแมงฮ้องอีกแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ยรุ่นนี้พอดีเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
กอแดงอีกจ้า ดอกงามๆคือเก่าจ้า หลังซ้ำจ้าแดงหลังซ้ำ ขาลายจ้าดอกแหลกของมือเนาะพอปะมีเนาะ
ครับ
ผึ้งดำจ้า
เขาดกมากก็ยังมืดอยู่เนาะ
จ้า ขาลายจ้า สองจ้าพี่น้อง ขาลายเลือด บวกดอกเดียวอีกเนาะ
ตัดขาเอาเนี่ย
<laughs> ขาหาบ่ตัดเดี๋ยวพอบ่มี ขาได้เดี๋ยวมันนี่ อุ้ย ตัดอีหลี
แต่ว่า
ผึ้งขาน้องๆจ้านกโยงจ้าโอ้ลิ้นพันกัน ผึ้งติ้วจ้า หรือว่าผึ้งน้ำอ้อยเนาะ แดงซ้ำจ้า ขาลายจ้า ขาลายจ้า เห็นอีกอยู่พอปะมีดอกนึง งามงามจ้า อุ้ย
ขาบ่อยากดีปานใดเนาะ
แม่นจ้า ดอกนี้ก็งามคือกันจ้า ขาลายเลือดจ้า ดอกใหญ่ๆเลยจ้า ขาใหญ่ๆเลยเนาะพอปะมีเนาะ
ครับ
แดงหน่อยจ้า
ซุยเอาบาทหนึ่ง
ไปคนละทางเลยเนาะ
ไปคนละทางเลย
โอ้ยนี่ดีดอกหน่อยเพิ่นพอปะมี นี่ นี่
อืม
ขาวดินจ้า อีกดอกจ้า ขาลายจ้า นอนลงเลย ขาลายจ้า ขาลายจ้า
เป็นจะได้แม่ป้าหมี
มื้อนี้ห่างแห้งพอปะหมี่
คือบ่ล่ะ
บ่คือปานใดบ่คือเลยล่ะ
เนาะก็เข้ามาแต่เช้าอยู่ครับก็ได้เก็บ
แม่นจ้าพี่น้อง
ห่างๆครับส่วนมากก็สิเป็นเห็ดกอกับเห็ดเผิงขาลายห่างๆแห้งเนาะ
จ้า
ใส่ละผลงานเฮา
ได้แกงอยู่เรื่องได้แกง
เนาะ
บัดนี้แม่ปามีก็สิพาพี่พาน้องไปหน้าเด้อจ้าบัดนี้ ยามลียามตอนจ้าเพราะว่าน้ำเพิ่นยังมีอยู่เนาะพอปามีเนาะ
ครับผม
ไปพอกันอีกเทื่ออยู่หน้าจ้าพี่น้อง
ครับเพื่อเพิ่นลงเนาะ
จ้า
เพื่อเพิ่นลงอีกครับ
เฮ็ดนี่ก็ได้แต่พ่อแกงจ้า
ว่า เพื่อเพิ่นบ่ลงพร้อมฝนครับ เพื่อเพิ่นลงมือหลังเนาะ
จ้า
พอกันอีกอยู่ตอนพุ่นแล้วครับ
มาหอตอนละจ้าพี่น้อง มื้อนี้ใส่พ่อปามีด้วยจ้าเป็นผู้ยาม
สวัสดีครับ มาเบิ่งตอนเนาะ
จ้า
มีหยังแน่
มีอะไรบ้างมื้อนี้มาสายแน่จ้ะ
กระปูเจ้าเก่า
กระปูเจ้าเก่าพอปามีว่า สิบ่มีปลาแน่บ่ ซองเบิงซองเบิง เออเออ เออพ่อปะมี่พ่อปะมี่ เต้นอยู่เต้นอยู่เต้นอยู่
มีบ่
นานนานนาน เต้นอยู่เด้อเต้นอยู่เด้อ
อ้าวลงมือหลังเนาะ
เอ้ยลงมือรุ่นจ้าพี่น้องเต้นแล้วจ้าเต้นแล้ว มัดไว้เด้อมัดไว้เด้อ นั่นนั่นพี่น้อง
เห็นบ่
ได้ยินเสียงอยู่
เห็นบ่ทั้งนั้น
เห็นอยู่
อ่านี่คือคือกว่าเมื่อวานเนาะ
จ้า สั่นลงสั่นลง นั่นนั่น สั่นลงสั่นลง มันนี้ได้ยินเสียงอยู่ นั่น พี่น้องเพิ่นใกล้ๆจ้า ไปขึ้นเบิ่ง อ่า ปลาคอ
แก่เนาะ
จ้าเก้เก้
โอ้มาดี
โอ้ยมาดีอโลเด้ แม่ปะมีมาสองสันสามสันพุ่นใดพอปะมี
นะเห็นตองก่อนเลย
ลงมือหลังเนาะ มือฝนตกแห้งๆมาลงเนาะ
อ้าวมันลงละทางผ่าน
จักมือมันต้องเป็นของเฮาเนาะ
บ่ลงนี่สิลงใส่
เป็นอะไรของข้อไว้
ปกติปลาซิวเพิ่นสิลงน้ำใหญ่ บ่ทันใหญ่พอ
สงสัยสิมีฝนอีกละมั้ง
ภาวะบ่มีปลาอยู่
มัดไว้ละบ่ละปล่อยลงกันมัดไว้ละบ่
เนี่ย
บ่มัดไว้มันลบคืน เฮ็ดใหม่อีกเด้
นี่
อ่า
เห็นไหม
เออเต้นให้เห็นอยู่จ้าพี่น้องเอ้าขึ้นมาเทมื้อนี้มื้อนี้ได้ถังมานำอยู่จ้า มื้อนี้พ่อปามีเป็นผู้ยามจ้ะพี่น้อง เบิ่งสิหมานบ่จ้ะ รอบก่อนกับพ่อปามียามได้ปลาคอเป็นโลเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ
รอบนี้ก็ให้พ่อปามียามจ้ะ ถ้าถ้าแม่นถือตลอดในแม่ปามีก็สิมาเป็นตากล้องแน่จ้ะบัดนี้พี่น้อง
อ๋อ
ให้พ่อปามีเป็นผู้ยามจ้ะจะท่าหมานเนาะ
เป็นน้ำมือละ
อ่าเท่จ้า วันนี้แม่ปามีได้ถังมานำอยู่จ้า เอาดีๆได้เอาดีๆได้ กระปูบ่ลงปานใดเนาะ
ผู้ต้องนั่นหลายฝนตก
งานพี่น้องมื้อนี้ได้ปลากลมจ้า อุ้ยยังเหนียก็มี กกสโนน่ะเนาะ
ครับ
เออไข่ไข่ไข่มื้อนี้
มีป่าด้วย
มีปลาเนาะ
ปลาคอ
ปลาคอปลาคอปุ๊บปลาดุกกระโตงามจ้ะล่ะพ่อปลามี เห็นบ่เห็นปลาดุกบ่แม่ปลามีคือตาดีแต่คือเห็น
เห็น เห็นอยู่
งานจับเบิ้งจับให้พี่น้องเขาเบิ้งแน่ แม่ปลามีเป็นผู้ยามส่วนมากสิบ่ได้จับ ย่านเพิ่นย่านเงียงเพิ่นจ้ะพี่น้อง โอ้ปลาดุกกระโตงามอยู่จ้ะเอาดีๆเด้อ อ่าโอเคจ้าเอาลงบานนี่
ใส่มัดแยงกันเนาะ
จ้า
นี่
จากผลงานมื้อนี้จ้า มีปลากลมจ้ะ มีปลากลมมีปูมีกุ้ง มีปลาซิวจ้ะพี่น้อง ปลาขาวจ้ะพี่น้องนี่ปลาขาวจ้ะ ปิ่งกินกับตำบักหุ่งตำบักทั่วเด้อจ้ะ ผลงานแม่ปลามีก็พอปลามีมื้อนี้จ้า มาดีๆเด้อพอปลามีเด้อ มาให้เจ้าของจื้อได้เด้
นี่ได้
พอปลามีหลายสิได้เป็นผู้ยามบานนี่ เพราะว่าพอปลามียามมัน ได้ปลากลมจ้ะพี่น้องแม่ปลามียามมันส่วนมาก ถือแต่หอยกับกระปูจ้ะ มันนี่ก็สิกลับบ้านเนาะพอปลามีเนาะ
ครับผม
อ๋อให้พ่อปามีจับให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ
ผลงานครับ
จ้า
ก็ได้กว่ามือฝนตกอีกเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้ะ พ่อปามีต้องเป็นผู้ยามยังว่าแม่ปามีว่า
ครับโตบ่ทันใหญ่ปานใดครับ
จ้าก็ได้อยู่เนาะได้ก็หวานเนาะ
ครับแม่นครับ กินเบ็ดก็สิบ่ตีงแห้งปานใดเด้นี่
<laughs> แม่นจ้า
<laughs> หอยบ่ลงเนาะมื้อนี้เนาะ
ได้หอยบ่หลายโตเนาะ
ปูก็บ่หลายครับ
จ้าตอนเช้าแม่ปามีกับพาพี่น้องเขาป่าหาเห็ดจ้าพี่น้องก็บ่ถือประมาณนะพอปามีเนาะ
แม่นครับ
โทษที่แม่ปามีก็พอปามีไปนี่ออกห่างแห้งจ้าพี่น้องกับปลาบ้านน้องเมกเด้อจ้าที่ไป แล้วจากหาเห็ดกับมาหน้านะพอปามีเนาะ
ครับผม
พยายามใส่จ้าพี่น้องยามดียามตอนจ้าเพราะว่าน้ำเพิ่นยังหลายจ้ามื้อนี้ก็ได้ก็ว่านเด้อจ้าปลาพี่น้องมื้อนี้ปลาโคมลงเนาะพอปามีเนาะ
แม่นครับ
หรือว่าเป็นน้าพอปามียามประจักจ้าพี่น้องเลยหมานจ้า
คืออยู่ดอก
หมานก็แม่ปามียามอยู่จ้า จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันได้เด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
หาเห็ดกับพ่อแต่เด็กแกงจ้าพี่น้องปลากระไดจ้ามื้อนี้ได้สองอย่างจ้าพี่น้อง
ครับผม ลุ่นทั้งเห็ดลุ่นทั้งป่าเนาะ
จ้า
เห็ดก็ลุ่นว่าสิออกบ่ครับมีเห็ดยังออกบ่เห็ดละงอกก็บ่เห็นเนาะ
จ้า
ลุ่นป่าครับเข้าสู่ฤดู ฝนแล้วเนาะ
จ้า
ฤดูหาป่าแล้วครับ ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ